สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับหญิงนะคะแล้วก็ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองอีกเช่นเคยเลยนะคะคุณลูกค้าวันนี้เนี่ยหญิงจะมาทำคลิปแบบว่าตามใจเขาเรียกว่าไงอะตามใจผู้ชมใช่ไหมคะตามใจคุณลูกค้าของหญิงทุกท่านนะเพราะว่าตอนนี้มีหลายท่านมากๆที่โทรเข้ามาสอบถามเรื่องของ Toyota Fortuner นะคะวันนี้เนี่ยหญิงก็จะมาอัปเดตให้ฟังนะว่าตอนนี้เนี่ยที่ร้านเรามี Fortuner คันไหนที่ยังไม่ติดจองกันบ้างนะคะ ซึ่ง Fortuner ของที่ร้านหญิงเนี่ยมีราคาเริ่มต้นคันแรกเนี่ยก็คือ 300,000 กว่าบาท แต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้รีวิวให้ดูนะ วันนี้จะรีวิวให้ดูเฉพาะตัวโฉมใหม่นะคะ ก็คือเป็นตัวโฉม New Fortuner นั่นเองก็คือเป็นตัวโฉมนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปชมกันเนี่ยก็คือใครที่อยู่ใกล้ๆกับที่ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองนะคะ สามารถแวะมาดูรถที่ร้านได้เลยนะคะ ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองของเราเนี่ยตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกนะคะคุณลูกค้าใกล้ๆกับสมาคมชาวปักษ์ใต้แล้วก็ห้างพาซิโอนั่นเองนะแล้วก็ ถ้าจากสมาคมชาวปักษ์ใต้กับห้างพาซิโอเนี่ยประมาณสัก 300-400 เมตรนะคะ ก็จะมาถึงที่ร้านแล้วนะคะ ที่ร้านของเราเนี่ยอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะคะแล้วก็ พอเลยร้านของเราไปนิดนึงก็จะเป็นปั๊มปตทนะคะ เลยร้านเราไปนิดนึงก็จะเป็นปั๊มปตทไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่าก็คือทางด้านนู้นเนี่ยก็คือเลยไปไม่ไกลนะคะ จะเป็นปั๊มปตทนะคะ แล้วถ้าตรงขึ้นสะพานไปก็คือจะเป็นบางบัวทองนะคะ ถ้าเลี้ยวซ้ายออกเนี่ยก็คือมุ่งหน้าไปทางนครปฐมนั่นเองนะคะคุณลูกค้า มาไม่ยากเลยใช่ไหม แต่ว่าถ้าคุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่ต้องน้อยใจ เพราะว่าวันนี้เนี่ยหญิงมาทำคลิปให้กับพี่ๆทุกท่านแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้จะมารีวิวให้ดูนะคะ ว่าตอนนี้ที่ร้านมี Toyota Fortuner โฉมนี้กี่คันที่ยังไม่ติดจองบ้าง แล้วก็มีออปชั่นรุ่นไหนอะไรยังไงนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยหญิงจะไม่ได้เปิดให้ดูภายในรถนะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจยังไงเนี่ยก็ inbox เข้ามาเนอะว่าน้องหญิงพี่สนใจคันนี้ขอดูรูปเพิ่มเติมหน่อยอะไรเงี้ยเดี๋ยวหญิงจะส่งรูปเพิ่มเติมไปให้ดูนะคะ วันนี้ขอพาชมภายนอกก่อนนะคะ ใครถูกใจคันไหนเนี่ยแจ้งมาได้เลย นี่เลยคันนี้นะคะ คันแรกนะคะ คันนี้เนี่ยเป็น Toyota Fortuner นะคะ 2.4V นะคะ คันนี้เป็นปี 2018 ซึ่งคันนี้เนี่ยเป็นตัวโฉม Minor Change แล้วนะคะ นี่เลย คันนี้นี่ต้องเรียกว่าสภาพน้องๆป้ายแดงเลย เพราะว่ารถเนี่ยใช้ไปเพียงแค่ประมาณสัก 40,000 กิโลเท่านั้นคุณลูกค้าคันนี้นะคะ สีนี้ดูแลรักษาง่ายมากๆนะคะ สภาพป้ายแดงเลย แล้วก็คันนี้นะคะ คันนี้เนี่ยหญิงต้องแจ้งก่อนว่า Fortuner คันนี้เนี่ยตอนที่มาถึงที่ร้านเราเนี่ยก็คือเขาจะครบรอบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพอดีนะคะ ตอนที่มาถึงที่ร้านนะก็คือคันนี้นะคะ ทางร้าน 19 โพธิ์ศรีทองของเราเนี่ยก็แถมฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไปให้เลยนะคะ ก็คือเปลี่ยนจากที่ศูนย์โตโยต้าเลยนะ เปลี่ยนรอบที่ 10,000 กิโลนะคะ ก็หลังจากคุณลูกค้าที่ชอบคันนี้ ซื้อคันนี้ไปแล้วนะคะ ก็คือยังไม่ต้องเข้าไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องใด ๆนะคะ เลขไมล์ใช้ไปเพียงแค่ 40,000 กิโลก็สภาพป้ายแดงมากๆอยู่แล้วนะคะ เท่านั้นยังไม่พอออกไปเนี่ยคือไปเช็คศูนย์อีกทีหนึ่งเนี่ยประมาณ 50,000 โลเลยนะคะ ใช้ยาวๆไปอีก 10,000 กิโลเลยนะคะ <laughs> คันแรกไปแล้วนะคะ วันนี้มีอีกหลายคัน เมาส์ยาวไม่ได้นะคะ วันนี้ต้องไปไวนิดนึงเพราะว่ามีอีกหลายคันนะคะ คันที่ 2 เป็นสีขาวคันนี้เลยค่ะ เป็นสีขาวยอดนิยมนะคะ วันนี้ก็คืออาจจะต้องขอดูโพยไปด้วยนะคะ เพราะว่าหลายคันจำไม่ได้ คันที่ 2 คือคันนี้เลยนะคะ คันนี้เนี่ยไม่รวมทะเบียนนะคะ คันนี้ไม่รวมทะเบียน เพราะว่าเดี๋ยวเจ้าของเดิมเขาจะเอาทะเบียนออกนะคะ เจ้าของเดิมเขาเอาทะเบียนกลับนะคะ คันนี้เนี่ยรถใช้น้อยเหมือนกันใช้ไปเพียงแค่ 40,000 กิโลเหมือนกันนะคะ คันนี้เป็นรุ่นท็อปกว่า คันเมื่อสักครู่นี้ก็คือคันนี้เนี่ยเป็นตัว 2.8 นะคะ 2.8 ขับเคลื่อน 4 ล้อ เป็นตัว 2.8 Sigma 4 ปี 2017 นะคะ ปี 2017 รถบ้านมือเดียวลืมบอกคันเมื่อสักครู่นี้คันแรกเนี่ยเป็นตัวโฉม Minor Change นะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยเป็นปี 2017 เช็คศูนย์ตลอดเหมือนกัน แล้วคันนี้เนี่ยก็มาแบบว่าครบรอบดิวเหมือนกันนะคะ คันนี้เนี่ยทางร้าน 19 โพธิ์ศรีทองของเราเนี่ยก็แถมเหมือนเดิมเลยค่ะคุณลูกค้าใจดีเนาะใจดีมากเลย <laughs> คันนี้นี่อย่างที่หญิงบอกนะว่าเป็นตัว Sigma 4 นะคะ คันนี้เนี่ยที่ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองเนี่ยก็แถมฟรี เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจากศูนย์อีก 10,000 กิโลให้เลยนะคะนี่ สวยกริบรถติดสีเดิมนะคะรถเช็คศูนย์ตลอดนะคะ อย่าลืมนะซื้อรถกับที่ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองของเราเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะ ถึงแม้ดูรถไม่เป็นเนี่ยก็สบายใจได้ค่ะ เพราะว่าของเราเนี่ยเป็นรถบ้านทุกคันนะคะ เท่านั้นยังไม่พอคุณลูกค้าเราเนี่ย รับประกันในเรื่องของตัวถังนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแล้วก็ตัดต่อให้ทั้งหมดเลยนะคะ คุณลูกค้าที่สำคัญรับประกันในเรื่องของเลขไมล์แท้ให้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้คุณลูกค้าจะดูรถไม่เป็นเนี่ยก็ซื้อรถที่ร้านเราได้อย่างสบายใจเลยนะคะ เมายาวอีกแล้วเนาะคันถัดไปนะคะคันถัดไปนี่เลย ตอนหลัง ยังไม่เสร็จสิตอนหน้ายังมีอีกคันนึงเราลืมนะคะ <laughs> ตอนหน้ายังมีอีกคันนึงคันนี้เป็นสีดำคันเมื่อสักครู่เป็นสีขาวไปแล้วนะคะคันนี้เป็นสีดำคันนี้เนี่ยเป็นตัวโฉม Minor Change เหมือนกันคันนี้เป็น 2.4 นะคะ 2.4 นี่คันนี้เนี่ยเลขไมล์อยู่ที่ 70,000 กิโล รถติดสีเดิมนะคะได้พร้อมทะเบียนสวยเลยรถติดสีเดิมนะคะแล้วก็คันนี้เนี่ยคุณลูกค้าเดี๋ยวหญิงให้ดูใกล้ๆเล็กน้อยนะคันนี้เนี่ยตอนที่เข้ามาที่ร้านเนี่ยตัวยางด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีรอยเหมือนแบบจริงๆมันไม่ถึงกระฉีกอะค่ะมันเป็นแค่แบบว่าเหมือนรอยเขาบดยางมามันก็เลยมีตำหนินิดนึงแต่ว่าร้านเราใจดีมาก เปลี่ยนยางให้ใหม่ค่ะ <laughs> เปลี่ยนยางใหม่ไปเลยไม่ใช้ยางเปอร์เซ็นต์นะคะเราไม่ใช้ยางเปอร์เซ็นต์นะคะเราใช้เป็นยางใหม่ป้ายแดงซึ่งยางอันนี้เนี่ยวิ่งมายังไม่ถึงแบบ50 กิโลน่าจะยังไม่ถึงเพราะว่าร้านยางอยู่ใกล้ๆที่ร้าน19โพธิ์ศรีทองเลยนะคะไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่าปี 2021 นะคะนี่ ปี 2021 นะคะ เห็นไหมซื้อรถที่ร้านเนี่ยหายห่วงเลยเพราะว่าเราคัดสรรแต่สิ่งดีๆให้กับลูกค้าเรานะคะ รถติดสีเดิมนะคะ นี่เลยยางใหม่แล้วก็คันนี้เหมือนเดิมเลยคันนี้เนี่ย วิขออภัยคันนี้เลขไมล์อยู่เพียงแค่ 40,000 กิโลเหมือนกันก็คือตอนนี้3คันหน้าที่หญิงจอดเรียงอยู่3คันหน้าเนี่ยคือคัดไมล์น้อยๆมาจอดโชว์เลยนะคะ3คันหน้าเนี่ยไมล์ 40,000 โลหมดเลย3คันคันนี้เป็นโฉม Minor Change 2.4V นะคะคันนี้เป็นปี 2018 วันนี้มีหลายคันอาจจะแบบผิดพลาดเล็กน้อยต้องขออภัยล่วงหน้านะคะคันนี้เป็นปี 2018 นะคะก็คือคันนี้อย่างที่หญิงแจ้งว่าแถมยางใหม่เพิ่งลงดินไปให้นะคะแถมยางใหม่เพิ่งลงดินไปให้เท่านั้นยังไม่จุใจค่ะคุณลูกค้ายังไม่จุใจกับทางร้านเราแบบว่าคัดสรรสิ่งดีๆมากๆนะคะเราแถมฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจากศูนย์โตโยต้าไปอีก 10,000 กิโลนะคะแถมกันแบบจุกๆไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ซื้อรถที่ร้านเราจะอดใจไหวเหรอคะใช่ไหมรถก็สวยสภาพก็สวยไมล์ก็น้อย หายห่วงค่ะซื้อรถกับที่ร้านเรานะคะ มาคัดสรรได้เลยหารุ่นนี้อยู่มาเลือกได้เลยว่าชอบเป็นคันไหนนะคะ คันถัดมานี่เมื่อกี้เราดูสเปคผิดเล็กน้อยนะคะก็คือเมื่อสักครู่เราดูสเปคของคันนี้ไปนะคะคันเมื่อสักครู่ที่หญิงแจ้งก็คือคันนี้เป็น 2.4V นะคะแต่ว่าคันนี้เนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อก็คือเป็นตัว Sigma 4 นั่นเองเนาะ นี่สวยหรู พร้อมทะเบียนสวยนะคะทะเบียนสวยทะเบียน600นะคะคันนี้เนี่ยก็คือตัวปีผลิตนะคะเป็นปีผลิต 2017 แล้วก็จดทะเบียนในปี 2019 นั่นเอง นี่เลยค่ะ คันนี้แถมฟรีเหมือนกันนะหญิงไม่เข้าใจเลยทำไมรถมาถึงที่ร้านหญิงครบรอบดิวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแทบทุกคันเลย <laughs> คันนี้นะคะจัดโปรอีกเหมือนเดิมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง 10,000 กิโลจากศูนย์เหมือนกันนะคะ ใช้ยาวๆเลย ใช้ยาวๆไปเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวตัวเรทราคาเนี่ย3คันแรกนะหญิงน่าจะลืมแจ้งเรทราคาแต่ว่าเดี๋ยวหญิงจะลงไว้ในตัว อักษรนะคะเป็นข้อความขึ้นไว้ให้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่คันนี้เลยเนาะ <laughs> วันนี้แม่ค้าเบอร์เล็กน้อยนะคะคันนี้นะคะก็คือเป็น 2.4V เป็นรุ่นท็อปนะคะคันด้านหลังหญิงนะเป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อนะคะแล้วก็ปีผลิตเป็นปี 2017 แล้วก็จดทะเบียนในปี 2019 เป็นตัวโฉม Minor Change แล้วนะคะคุณลูกค้าคันนี้เนี่ยราคาปกตินะคะอยู่ที่ 1,140,000 บาทนะคะคันนี้นะแต่ว่าวันนี้จัดโปรโมชั่นคันนี้ราคาพิเศษลดเหลือ 1,090,000 บาทนะคะสำเนียงเด๋อนี่ไม่ต้องแปลกใจนะเป็นคนต่างจังหวัดนะคะอาจจะมีแบบว่าหลุดเหน่อบ้างเล็กน้อยนะ ราคาพิเศษเหลือเพียงแค่1,090,000 บาทนะคะคุณลูกค้าเท่านั้นไม่พอคันนี้คุณลูกค้าที่เครดิตดีนะคะสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้แล้วก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 18,000 กับแบบหลักสิบอะหลักสิบไม่ถึงร้อยดีนะคะอันนี้ก็คือคำนวณให้ที่84งวดนะคะคุณลูกค้า เราไปกันแล้ว4คันนะคะส่วน3คันแรกถ้าเกิดว่าสงสัยในเรื่องเรทการผ่อนยังไงก็ทักเข้ามาถามกันได้นะคะ คันถัดมานี่เลยสีพิเศษพิเศษพิเศษ <laughs> คันนี้เป็นสี Black Brown นะคะคันนี้เป็นสี Black Brown นะคะนี่เลยสภาพสวยกิฟนะคะคันนี้เนี่ยเป็นตัวรุ่น 2.8 นะคะ 2.8 ขับเคลื่อน4ล้อปี 2016 เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 130,000 กว่าๆนะคะเป็นรถบ้านมือเดียวนะคะเช็คศูนย์ตลอดได้ยางใหม่เหมือนกันนะคะภายในถ้าเป็นตัว 2.8 เนี่ยภายในเขาจะเป็นเบาะหนังสีออกแบบส้มส้มคล้ายๆ BM อะค่ะเป็นส้มเขาเรียกไงอะส้มสว่างอะถ้าเป็น 2.4 เนี่ยภายในเขาจะเป็นเบาะหนังสีออกน้ำตาลน้ำตาลเข้มนะคะ ก็จะสวยคนละแบบนะคะสวยคนละแบบอันนี้เขาก็จะมีความหรูหราซึ่งคันนี้เองเนี่ยราคาก็มาในราคาพิเศษเหมือนเดิมเลยนะคะคันนี้เนี่ยราคาปกติอยู่ที่1,030,000 บาทนะคะคันด้านหลังนะราคาปกติอยู่ที่1,030,000 บาทนะคะวันนี้มาจัดโปรโมชั่นให้เหมือนเดิมนะคะ ให้โปรโมชั่นแบบพิเศษมากๆคันนี้โปรโมชั่นเหลือเพียงแค่ 980,000 บาทเท่านั้นนะคะคุณลูกค้าคันนี้จัดโปรอยู่ที่ 980,000 บาทเท่านั้นซึ่งคุณลูกค้าที่เครดิตดีนะคันนี้สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยจัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยแล้วก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 16,000 กว่าๆเท่านั้นเรทนี้นะคะก็คือคำนวณให้ที่84งวดนั่นเองนะคะเรทนี้คำนวณให้ที่84งวดนั่นเองนะคะแอบเมื่อยในการถือกล้องเล็กน้อยนะคะกล้องอาจจะสั่นไหวไปหน่อยเพราะว่า <laughs> เริ่มเมื่อยแขน สักครู่นะคะเดี๋ยวขอเปลี่ยนมือ อันนี้คือเราอัดให้ดูแบบเรียวๆเลยนะคะ อันนี้บรรยากาศร้าน วันก่อนหญิงพาชมเยี่ยมชมร้านไปแล้วเนาะ ตอนนี้ก็มีรถเข้ามาใหม่อีกหลายคันนะ แล้วก็ตอนนี้ก็ติดจองไปอีกหลายคันนะคะ ก็เมื่อสักครู่นี้ก็มีคุณลูกค้าที่มาจากช่องทาง YouTube ของหญิงเหมือนเดิมนะคะ ก็มาจองเป็นGrand Starex VIP ไป1คันนะคะ ต้องขอบคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ แต่ว่าคุณลูกค้าที่ยังไม่จองไม่เป็นไรนะ ยังมีโอกาสตอนนี้สนใจรถรุ่นไหนเนี่ยเข้ามาจับจองกันได้เลยนะคะ คัดรถสวยมาทั้งนั้นนะคะ คันถัดมาเรามาดูเป็นราคาแบบว่าเบาๆกันบ้างนะคะ คันนี้เลย คันตอนหลังหญิงเห็นไหมเอ่ย นี่เลยนะคะ คันนี้เลย คันนี้นะคะเป็น 2.4V รุ่นท็อปนะคะ ปี 2016 นะคะ เป็นรถบ้านมือเดียว รถใช้น้อยนะคะ ใช้ไปเพียงแค่ 110,000 กิโลเท่านั้นนะคะ ไม่แท้เลย มีประวัติเช็คศูนย์นะคะ เป็นรถที่ติดสีเดิมเลยนะคะ คุณลูกค้า เป็นรถที่ติดสีเดิมเลย แล้วก็ได้ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ ซึ่งคันนี้เนี่ยราคาปกติอยู่ที่ 958,000 บาทนะคะ วันนี้มาจัดโปรโมชั่นให้เหลือเพียงแค่ 899,000 บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้า ราคาดีๆอ่ะ ราคาดีมาก <laughs> ซึ่งคันนี้นะคะ ถ้าคุณลูกค้าที่จัดเต็มฟรีดาวน์นะ จะเหลือผ่อนอยู่ที่ประมาณ 14,000 กว่าๆเท่านั้นนะคะ 14,000 กว่าๆซึ่งเกรดที่หญิงคำนวณให้เนี่ยก็คือ 84 งวดนั่นเองนะคะ เป็นเกรด 84 งวดนั่นเองนะคะ คันถัดมาเรายังเหลืออีกหลายคัน <laughs> เรายังเหลืออีกหลายคัน คันถัดมานะคะ คุณลูกค้า คันถัดมาเนี่ยก็จะเป็นสายแต่งกันบ้าง สายแต่งเป็นคันนี้เลยค่ะ ซึ่งคันนี้เนี่ยเป็นตัว Toyota Fortuner TRD นะคะ คันนี้เนี่ยมาจากศูนย์เลย เป็นออปชั่นมาครบจัดเต็มหมดแล้วนะคะ ก็คือเป็นตัวหลังคา Black Top มาให้ครบหมดแล้วนะคะ ภายในเนี่ยก็มีแบบความหล่อด้วยความเป็น TRD มาครบอยู่แล้วนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะคุณลูกค้าคันนี้เนี่ยเป็น 2.8 TRD Sigma 4 ก็คือเป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อของเรานั่นเองนะคะ คันนี้สภาพแบบว่าสวยกริบพร้อมใช้งานนะคะ นี่เลย คันนี้เป็นปี 2018 นะคะ คันนี้เป็นปี 2018 แล้วก็เป็นตัวโฉม Minor Change แล้วนะคะ เป็นปี 2018 โฉม Minor Change แล้วเห็นด้านข้างไหมเอ่ย คันนี้เป็นรุ่นท็อปขับเคลื่อน4ล้อได้ยางใหม่4เส้นเลยนะคะ ซึ่งคันนี้เนี่ยราคาปกตินะคะอยู่ที่ 1,340,000 บาทนะคะ คันนี้นะคะราคาปกติอยู่ที่ 1,340,000 บาทนะคะ แต่ว่าวันนี้มาเจอหญิงก็ต้องไม่ปกติเนาะ <laughs> ใช่ไหม มาเจอหญิงก็ต้องไม่ปกตินะคะ วันนี้ราคาพิเศษนะคะ เหลือเพียงแค่ 1,280,000 บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าวันนี้เหลือราคาเพียงแค่ 1,280,000 บาทเท่านั้นนะคะ ซึ่งก็ถ้าคุณลูกค้าที่จัดเต็มฟรีดาวน์นะคะ ก็จะผ่อนอยู่ที่คร่าวๆประมาณสัก 20,000 21,000 กว่าๆนะคะ อันนี้ก็คือคำนวณให้ที่ 84 งวดนั่นเองนะคะคำนวณให้ที่ 84 งวดนั่นเอง นี่เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราอาจจะไปไม่ไกลมาก เพราะว่า <laughs> หญิงปวดแขนมากเลยในการถือกล้องนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะพาชมอีกหนึ่งคันนะคะ ซึ่งคันนี้เนี่ยเป็น Toyota Fortuner TRD เหมือนกัน แต่ว่าคันนี้เป็นปี 2018 เหมือนกันนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อน 2 ล้อ คันเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นตัว Sigma 4 ก็คือเป็นตัวขับ 4 นะคะ คันนี้เนี่ยเป็นโฉม Minor Change แล้วเหมือนกัน คันนี้หญิงมีทำรีวิวแยกไปแล้วนะคะ เพราะว่าคันนี้เขามีแต่งช่วงล่างมานะคะ คันนี้แต่งช่วงล่างมากว่า 40,000 บาทนะคะ แล้วก็ตัวแม็กตัวยางอันนี้ก็คือหญิงซื้อใส่เพิ่มให้นะคะ ตัวยางกับแม็กอันนี้ก็คือเป็นของตัวโฉมใหม่กว่าตัวโฉมของเขานะ ก็คือ แม็กตัวนี้มันน่าจะมาสักประมาณปี 2019 ปลายๆอะไรเงี้ยนะคะ เป็นตัวโฉม change แล้วนะคะ ต้องบอกว่าคันนี้คือถ้าเป็นตัว Fortuner โฉม change แล้วเนี่ยโดยปกติ Fortuner ก็จะค่อนข้างขับแบบยึดเกาะถนนดีขึ้น ระบบเบรกโอเคขึ้นอะไรเงี้ยแต่คือคันนี้พอเขาทำช่วงล่างมาใช่ไหมคะ แล้ว ตอนที่หญิงเอาไปทดลองขับเนี่ยพอความเร็วเยอะๆเนี่ยหญิงรู้สึกว่าเขาเรียกว่าไงอะ คือถ้า feel แบบไม่ค่อยชำนาญเรื่องแบบสเปคหรือเรื่องรถอะไรเท่าไหร่เนาะสำหรับหญิงผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยหญิงมีความรู้สึกว่าเอ้ยพอเขาทำช่วงล่างมาเนี่ยหญิงรู้สึกว่าพอหญิงขับที่ความเร็วในระดับหนึ่งเนี่ยหญิงขับแล้วหญิงรู้สึกมั่นใจมากขึ้น รู้สึกว่าเหมือนเอารถอยู่มากขึ้น ซึ่งบางคันรถบางคันเนี่ย เวลาขับไปหญิงจะมีความรู้สึกว่ามันเหมือนแบบรถมันจะบินมันเหมือนแบบหญิงเอารถไม่อยู่อะไรเงี้ยแต่คือคันนี้ต้องบอกว่าดีมากๆ แล้วซึ่งจริงๆ Fortuner ตอนตัวโฉมเนี่ยก็คือเขาพัฒนามาหมดแล้วนะ ก็คือทำให้ขับนิ่มขึ้น สมรรถนะดีขึ้นอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยใครหาโฉมนี้อยู่นี่ไม่ผิดหวังเลยนะคะ ซึ่งโฉมนี้ไม่ต้องไปดูที่อื่นนะคะ ที่ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองของเรามีแบบว่าคัดสรรให้เลือกมากมายนะคะ อย่าลืมนะนึกถึงรถสวยสภาพดีไม่มีย้อมแมวนะคะ ต้อง 19 โพธิ์ศรีทองรถมือสองนะคะคุณลูกค้า นี่แบบว่าอ้อนสุดฤทธิ์นะคะ อย่าลืมนะ ถ้ามาดูรถนี้ต้องมาดูที่หญิงนะ ยังไม่จบค่ะคันนี้เนี่ยก็คือไมล์แท้นะคะอยู่ที่ 100,000 กับหลักพันแสนกับประมาณ 6,000 นะคะมีประวัติเช็คศูนย์ให้ตลอดเลยนะแล้วก็แถมฟรีคันนี้ก็คือครบรอบมาเหมือนเดิมเลยคันนี้ก็คือแถมฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง 10,000 กิโลจากศูนย์โตโยต้านั่นเองนะคะซึ่งคันนี้เนี่ยราคาปกตินะคะอยู่ที่ 1,270,000 บาทนะคะคุณลูกค้าราคาปกตินะอยู่ที่ 1,270,000 บาทนะคะแต่ว่ามาเจอกับหญิงก็ต้องไม่ปกติเนาะ <laughs> ไม่ปกติราคาพิเศษนะคะราคาพิเศษวันนี้เหลือเพียงแค่ 1,220,000 บาทเท่านั้นนะคะคุณลูกค้าคันนี้เลย 1,220,000 บาทเท่านั้นนะคะซึ่งเรทเนี้ยคุณลูกค้าก็จะผ่อนอยู่สักประมาณแบบ 20,000 กับหลักร้อย 20,000 กับ 200 ประมาณเนี้ยนะคะคร่าวๆเนาะอันนี้ก็คือคำนวณให้ที่84งวดไปเลยนะคะคำนวณให้ที่84งวดไปเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้พาชม Fortuner ไปได้สักประมาณ8คันนะคะตอนนี้แขนหญิงเป็นตะคริวแล้วนะคะ <laughs> ก็ วันนี้นะคะเดี๋ยวขอนั่งก่อนเนอะก็คือของหญิงเนี่ยหญิงอาจจะไม่ได้ตัดคลิปแบบว่า หลายช็อตมากๆเหมือนของคนอื่นเขาเนอะก็คือหญิงจะให้ดูในเรื่องของความเรียวของตัวรถที่ร้านเป็นหลักเนาะแล้วก็ความสวยอะไรเงี้ยก็เลยอาจจะไม่ได้แบบว่าเป๊ะมากนะคะแต่ว่าไม่ต้องกังวลเพราะว่ารถที่ร้านของเราเนี่ยสวยกว่าแน่ๆค่ะลูกค้าหลายท่านเนี่ยเข้ามาดู ที่ร้านกับในคลิปรีวิวนะคะหลายก็คือพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยต้องบอกว่า รถที่ร้านเนี่ยพอมาดูรถจริงอะสภาพสวยมากจริงๆลูกค้าหลายท่านที่มาจากต่างจังหวัดวันนั้นพี่เขามาจากขอนแก่นก็ เขาก็ดูมาหลายๆที่แหละแต่ว่าพี่เขาก็มาจบกับที่หญิงก็คือวันนั้นพี่เขามาซื้อ MU-X กว่าจะปิดการขายกว่าจะคุยกว่าจะต่อรองกว่าจะจบกันได้เพราะวันนั้นพี่เขามาซื้อสดใช่ไหมคะกว่าจะจบกันได้เนี่ยล่อไปเกือบน่าจะเกือบ 2 ทุ่มหรือเปล่าหญิงไม่แน่ใจหญิงไม่ได้ดูนาฬิกาแต่รู้สึกว่ามันแบบดึกแล้ว <laughs> อะไรเงี้ยแต่ไม่ต้องกังวลนะคะคุณลูกค้าของหญิงทุกท่านเลยนะหากอยู่ใกล้กับร้าน19โพธิ์ศรีทองซึ่งหญิงแจ้งตำแหน่งไปแล้วนะว่าของเราเนี่ยอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกนะแล้วก็ใกล้กับสมาคมชาวปักษ์ใต้แล้วก็ห้างพาซิโอนะคะแต่ว่าถ้ามาไม่ถูกยังไงเนี่ย search Google Map เลย search Google Map เลยค่ะ search ว่า19โพธิ์ศรีทองเดี๋ยวหญิง search ให้ดู19โพธิ์ศรีทองเลยค่ะรับรองว่า Google Map พามาถึงที่ร้าน19โพธิ์ศรีทองเลย เดี๋ยวหญิง search เลย19โพธิ์ศรีทอง search ได้เลยนะคะใน Google Map ของเราเนี่ยพิมพ์เข้าไปเลยว่า19โพธิ์ศรีทองนะคะ เขาก็จะขึ้นมาเลย เขาจะขึ้นเส้นทางมาให้เลยนะคะพอเรา search มันขึ้นไหม นี่เลยเห็นไหมเห็นไหม เขาก็จะ search ขึ้นมาให้นะคะหน้าก็จะเป็นแบบนี้เลยแล้วเราก็กดเริ่มต้นเลยนะคะก็คือเขาจะบอกจากตำแหน่งที่พี่อยู่เลยนะคะก็คือเลือกเป็นตำแหน่งที่ตั้งที่พี่อยู่นะแล้วก็ search 19โพธิ์ศรีทองรถมือสองนะคะเขาก็จะพามาถึงที่ร้านเราเลยนะว่าร้านเราเนี่ยอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกอยู่ตรงเส้นไหนอะไรยังไงนะแต่ว่าถ้ามาไม่ถูกหาไม่เจอยังไงก็กริ๊งกรางเข้ามานะคะรับสายตลอดเนาะแต่ว่าถ้าบางทีติดลูกค้าเนี่ยก็สามารถไลน์มาทิ้งไว้ได้นะคะ เพราะบางทีหญิงคุยกับลูกค้าอยู่อะไรเงี้ยหญิงก็จะไม่ได้รับโทรศัพท์ในทันทีนะคะถ้ายังไงก็โทรมาย้ำได้นะคะ ซึ่งอย่าลืมนะนึกถึงรถสวยสภาพดีไม่มีย้อมแมวนะคะต้องที่นี่เลยนะคะร้าน19โพธิ์ศรีทองรถมือสองนั่นเองนะคะแล้วก็ วันนี้ก่อนที่จะจากลากันไปนะคะอย่าลืมนะคะใครที่ชอบชมรถยนต์สวยๆแบบนี้นะคะหรือกำลังหารถยนต์สวยๆใช้งานนะคะต้องอย่าลืมกดไลค์ให้หญิงนะคะกดแชร์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะหญิงจะได้พาชมรถยนต์สวยๆวันนี้เรื่อยๆเลยนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยพาชมไปแล้ว8คันแล้วก็แขนเนี่ยแบบเริ่มปวดแล้วนะคะเดี๋ยววันอื่นเนี่ยหญิงจะมาพาชมเพิ่มเติมนะคะแล้วก็จะมารีวิวรถสวยๆให้ชมกันแบบเรื่อยๆเลยนะคะวันนี้เนี่ยหญิงต้องขอตัวไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย